ประกอบปากฮอนส่งงานกันจ้า วันนี้นะจ๊ะลูกค้าก็มารับไปนะคะ 36 ml 750 วัตต์นะ ตัวนี้อันนี้ก็น้องก็ใส่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวน 2 ยูนิต 2 ปากนะคะ วันนี้ก็รับไปพร้อมกับปาก SA 21 นิ้วนะคะกรวยดำรุ่นใหม่นะ ฝาครอบหลังใหญ่แบบนี้นะคะ นี่ตัว standard เลยตัวนี้ตัวที่ขายดีนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวเต็มของเขาเลย โอเค เริ่มใส่ได้เลยครับ วันนี้ก็ประกอบกันแบบ real time แต่ว่าด้วยความรวดเร็วก็เลยจะให้น้องใส่เหล็กไปก่อนนะคะ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะคะปากตัวนี้สามารถใส่ได้ยันคอ 2 นิ้วยัน 2 นิ้วครึ่งเลยนะคะ ลูกค้าคอ 3 นิ้วก็ใส่ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าเกิดสมมติลูกค้ารับของใหม่นะ สามารถแจ้งมิวเพื่อเปลี่ยนคอแปลงได้เลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สวยงามมากเซตนี้นะคะ แรงๆเลยเพราะว่าของเก่าลูกค้ามี 650 วัตต์แต่ว่าตอนนี้ 650 วัตต์ไม่มีผลิตนะจัด 750 วัตต์แบบจึ้งๆไปเลยใช้ไว้ตัวเดียวกันสวยงามมากสำหรับตัวนี้นะคะ เซตนี้ก็คือ 750 วัตต์หนูว่าเสียงดีนะ ตัวนี้เสียงดีจริงๆ แล้วก็ได้วัตต์เพิ่มขึ้นมาด้วย แม่เหล็กก็ชาร์จขึ้นมาอีกหนึ่งก้อนนะจ๊ะสำหรับตัวนี้ นี่ก็น้องก็ทำการฉีดโซเน็กเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่แบบว่าหนึ่งเลยเงางามสวยงามสองป้องกันสนิมได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้มิวก็จะฉีดให้ออเดอร์ลูกค้าทุกออเดอร์เลยนะ ตั้งแต่ทางหน้าร้านแล้วก็จะส่งด้วยนะจ๊ะเช็ดอีกรอบหนึ่งนี่ก็จะเป็นเทคนิคดีๆนะคะนี่นะคะ เพราะว่าบางทีอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบว่ามีความชื้นอะไรเงี้ย อาจจะทำให้แม่เหล็กแบบว่าขึ้นสนิมได้นะเราก็จัดการเช็ดโซนิกไปเลยนี่ สวยงามมากค่ะ ปิดฝาได้แล้วก็เดี๋ยวเรามาทดสอบส่งงานกัน นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดฝาครอบหลังใหญ่นะ ฝาครอบหลังใหญ่ตัวนี้นะคะ ก็สามารถนะคะใส่ได้ตั้งแต่1คอแปลงนะ2 3แล้วก็4เลยตัวนี้นะคะ สวยงามมากจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูตอนทดสอบส่งงานกันจ้ะพี่ๆส่งงานค่ะ อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณออเดอร์จากพี่วุฒิสินมากเลยค่ะ ไปทางจังหวัดฉะเชิงเทราออกเดินทางจ้า ขอบพระคุณมากค่ะ